สวัสดีครับ พบกับ ช่อง น้อง พังใบเฟิร์นก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่ควาญจ่อยอยากรู้ แล้วอยากพาทุกคน มาสัมผัสนะครับ วิถี ว่า เวลาเราปล่อยช้างตามธรรมชาติ เขาจะมี นิสัยเป็นยังไงนะครับ อยากให้ทุกคนได้รู้และตามไปดูพร้อมๆกับเราเลยครับไปเลยครับ หลังจากที่เรา ปล่อยพี่ใบเฟิร์นเดินป่านะครับ แล้วก็ จะพาทุกคนนะครับ ไปตามหาครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า เพื่อจะตามหาช้างตัวหนึ่ง โอ้นะครับทุกคน เราเห็นอะไรครับบนต้นไม้นะครับ โอ้ครับผึ้งหลวงครับ มาเดินเที่ยวป่าครับเจอผึ้งหลวงครับ กำลังสร้างรังนะครับยังไม่ใหญ่เต็มที่นะครับ แต่หน้านี้ เขาไม่นิยมเอานะครับ เพราะว่า ฤดูฝนครับ เขาจะเอาผึ้งกันช่วง หน้าแล้งครับ เดือน5เดือน6ครับเพราะหน้านั้น ตามคำผู้ใหญ่นะครับ คำคนแก่คนเฒ่าครับ เขาบอกว่า ช่วงนั้นจะเป็นช่วงทำยานะครับ แต่ว่า ควาญจ่อยก็ไม่เคยเอาผึ้งนะครับ เพราะว่า มันเหมือน เราเลี้ยงช้างนะครับเรา ขออนุญาตตบยุงนะครับ ก็เขาบอกว่า ออกมาจากบ้านเนี่ย เหมือนไม่ให้ เอาของป่านะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ เราเจอกองขี้แล้วครับ ต้องเป็นขี้พี่ใบเฟิร์นแน่ๆเลยครับ โหเราตามหาพี่ใบเฟิร์นนานแล้วนะครับทุกคน ก็ รู้สึกว่าเราจะปล่อย พี่ใบเฟิร์นเดินป่าได้สักประมาณ20 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราตามหาพี่ใบเฟิร์นวุ่นเลยครับ นี่นะครับทุกคน พี่ใบเฟิร์นครับ แอบมาอยู่ตรงนี้เองครับเราตามหาตั้งนานครับ โอ้โห สงสัยไม่ได้กินไม้นานครับ โอ้โหล่อไม้ใหญ่เลยครับทุกคน ก็ เราไม่ได้พาน้องมาเล่นป่านานแล้วนะครับ ก็วันนี้ อยากพาน้องมาเดิน เล่นบ้างครับ ปกติ มีแต่พาเขามาผูกไว้นะครับ แต่วันนี้ พาเขามาปล่อยเล่นนะครับ เดินเล่นครับ เดินเที่ยวเล่นครับ โหไม้ท่อนใหญ่หักไปแล้วครับ ดูครับ พี่ใบเฟิร์นจะทำอะไรกับท่อนไม้นั้นครับ โอ้โห คาบกิ่งไม้ด้วยนะครับ คาบกิ่งไม้ โอ้โห สงสัยกินกิ่งไม้ครับ สงสัยไม่ได้กินนานครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ทุกคนครับ ไปแล้วครับ เราจะพามาดูนะครับ พาทุกคนมาดูนะครับ โอ้ ถ้าพูดถึงทุกคนไปเดินป่าแล้วเจออย่างนี้ครับ ผมแนะนำให้วิ่งนะครับ เพราะ ช้างป่ากับช้างเลี้ยงเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ขนาดนี้เนี่ยผมแนะนำให้วิ่งนะครับ เห็นไหมครับทุกคนครับ โอ้โห เหมือนช้างป่ามากเลยครับ ควาญจ่อยเอง ถ้าพูดถึงควาญจ่อย ไม่ได้เลี้ยงช้างนะครับ หรือว่าเลี้ยง ถ้าควาญจ่อยไปเจออย่างนี้ควาญจ่อยก็วิ่งนะครับ เพราะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ โหครับ นิ่งมากครับ ต้องบอกว่าเป็นสัญชาตญาณนะครับ เป็นสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ โอ้ ดูครับ ดูครับ เสียงหักครับ เสียงหักไม้ใหญ่เลยครับ ดูครับ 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 ดูพลังช้างสารนะครับ ดูความ ร้ายกาจนะครับ โอ้โหครับ ดูนะครับ พี่ใบเฟิร์นจะดึงไปทำอะไรนะครับ โอ้โห ได้ยินไหมครับทุกคน โอ้โห ดูครับ โอ้โห กิ่งไม้หล่นใส่หัวควาญจ่อยด้วยครับ เราจะพามาดูนะครับ ว่าพี่ใบเฟิร์นครับ ทำอะไรกับกิ่งไม้นะครับ โอ้โหครับ อันนี้ เขาเรียก ไม้ภาษาช้างเขาเรียก ควานช้างนะครับ ไม้เลื่อมแต่ภาษาไทยผมไม่มั่นใจนะครับว่าเขาเรียกไม้อะไรนะครับ แต่ภาษาควานช้างเขาเรียกไม้เลื่อมนะครับ นี่ครับพาทุกคนมาดูครับ โห พี่ใบเฟิร์นแอบมาซ่อนอยู่ตรงนี้เอง ก็ถือว่า ไม่เกเรนะครับ เห็นของกินก็ ตามภาษานะครับ บางตัวนี่ เดิน ตกไหนต่อไหนแล้วนะครับ ตามหากันวุ่นเหมือนกันนะครับ แต่พี่ใบเฟิร์นเอง ก็ ไปไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ควาญจ่อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมา